ข้อดีของ Fennik ที่ปรับใหม่หนึ่งเลยไม่ต้องง้อ roam เพราะว่าทุกๆ หก วินาทีเราสามารถเปิด map เองได้เพราะ skill ติดตัว แถมยังมีสัญลักษณ์สีส้มๆนะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าอยู่ตรงหน้า Fennik นะคะ บอกว่าศัตรูน่ะอยู่ตรงไหน ซึ่งมันจะปรากฏทุกคนนะคะที่อยู่ในระยะ สิบเอ็ด เมตร ถึงแม้ศัตรูจะอยู่ในพุ่มก็ไม่รอดสายตาของ Fennik ทุกคนคิดแค่ว่าขนาดเคนยังไม่รอดอะเนาะและอีกอย่างเวลาที่เราไปเติมเลนกลางนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนดักให้เราวิ่งไปเลย เพราะว่าระยะ สิบเอ็ด เมตรคือไกลมาก เราสามารถกด skill สองกลิ้งออกมาทันแน่นอน จะเห็นจากที่หญิงทำให้ดูนะคะ ถึงแม้ว่าศัตรูนะจะอยู่ในพุ่มเนี่ย มันจะบอกเลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหน พยายามดูที่เท้าของ Fennik นะคะ มันจะชี้บอก และข้อดีของ Fennik อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะฟาร์มเร็วขึ้น เพราะว่าสร้างความเสียหายจริงแก่ creep ป่าให้ทุกคนสังเกตนะคะ มันจะมีสีขาวๆออกมานั่นแหละเขาเรียกว่าความเสียหายจริง แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ นั่นก็คือ skill หนึ่งนะคะ จะไม่มี stun เพราะว่าความสามารถนี้โดนลบออกไปแล้ว แล้วก็ไม่สามารถเก็บ stack จาก skill สองได้เหมือนเดิม แต่ย้ายความสามารถเก็บ stack ไปไว้ที่ skill สามค่ะ จะเห็นได้เลยว่าเมื่อศัตรูนะคะโดน ulti ตอนมีสัญลักษณ์ของ skill หนึ่งอะจะสะสม stack ขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็ระเบิดอ่ะประมาณนี้เลยค่ะปา skill หนึ่งไปแล้วก็ skill สามจะเห็นได้เลยว่า stack มันก็จะครบเอง และอีกข้อเสียอีกอย่างคือ skill สามมันจะไม่กลับมาเหมือนคนคุยเก่าแล้วนะคะขว้างแล้วขว้างเลย ทิ้งแล้วทิ้งเลย แล้วทุกคนล่ะชอบการปรับแบบนี้บ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันได้นะ